อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะตอนนี้ออกมาจากห้องพักแล้วนะครับ มากับป๋าลิขิตนะครับ ชาวสุพรรณนะฮะนี่ป๋าสวัสดีครับป๋าสวัสดี FC หน่อย นะฮะเป็นคนสุพรรณบุรีใช่ไหมป๋า
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่ฮะ เมื่อคืนป๋าก็ช่วยนะครับ เรื่องห้องพักนะ ช่วยจองห้องพักให้นะครับ อยู่แถวๆนี้เอง นะเมืองสุพรรณ ระหว่างนี้ป๋าก็จะพาแอสมานานะครับ มาเลาะดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก่อนที่เราจะไปงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับก็จะมาดู นะครับ เห็นบอกว่าจะพาไปดู อะไรนะมีรูปปั้นมังกรยักษ์ใช่ไหมป๋าเขาเรียกอะไรนะฮะตรงนั้น
ใช่
อ๋อ
หลักเมืองหลักเมืองหลักเมือง
เป็นศาลหลักเมืองตรงนั้นเป็นศาลหลักเมืองด้วยใช่ไหมป๋า
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปดูบรรยากาศกัน นะครับกับป๋าลิขิตนะฮะนี่ ป๋าลิขิตติดตามผมมานานหรือยัง
ติดตาม
รู้จักผมได้ไงเนี่ย
มานานแล้วตั้งแต่ หลายปี
โอ้หลายปีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเค ครับก็ มาเติมพลังก่อนนะครับก่อนเดินทางวันนี้ นี่ฮะ มากับป๋าลิขิตนะครับ
ป้าจะเค็มหน่อยนะจ๊ะ
กินข้าวก่อน
ปลาแดง
โอเค เอานี่ครับบรรยากาศทุกคนครับสุพรรณบุรี วันนี้ ป๋าลิขิตพาเราะ น้ำป่าได้ยัง
แกงไก่แกงไก่
สั่งแล้วนะป๋าสั่งแล้ว เนี่ยมื้อเช้าของเรา ของผมก็จะเป็นพะแนงหมู แล้วก็ทอดปลาสวาย เดี๋ยวกินกับปลาละ
ไอ้เหี้ยแกงอะไรจ๊ะ
แกงไก่ไง แกงไก่ไง
แกงไก่
แกงไก่ อ๋อเขียวหวาน
พามาดู หมู่บ้านมังกรสวรรค์ โน่นครับ
นี่ลงเตรียม
เราจะเจอมังกรยักษ์
นี่ลงเตรียม
อ๋อนี่โรงเตี๊ยม โอ้เมื่อกี้เรากินข้าวตรงโรงเตี๊ยมนี่ก็ดีเหมือนกัน
อืม
มีร้านกับข้าวด้วย แต่ไม่เป็นไรเอาไว้มื้อหน้า มาครั้งแรกก็มาคนเดียวป๋าบอก มาครั้งที่สองก็มาคนเดียว นะมาครั้งนี้ครั้งที่สามมากับผมเนาะ หรือว่า มากับใคร นะฮะป๋าก็
รถจอดฝั่งนู้นได้
คนพื้นเพสุพรรณบุรีนะฮะ โอ้ไปจอดซะไกลเลยเนาะ
อืม
จริงจอดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยสวยมากเลยจะถ่าย โอ้โห ถ้ามาสุพรรณบุรีแล้วถ้าไม่มาที่ก็เหมือนมาไม่ถึงสุพรรณบุรีนะ ครับเราก็ไปข้างในครับ หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ เทพตั้งหลายองค์เลยนะเนี่ย
ก็ถ่ายได้ทุกองค์
นี่ครับ มีเทพตั้งหลายองค์เลย
ถ่ายได้ทุกองค์คือกวนอู
โอ้ป้าเทพเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
เทพเต็มไปหมดเลยป้า
อืมเดี๋ยวไปสวรรค์
โอ้ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ใช่ไหมครับ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เง็กนึงเง็กถึงนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ไทยแปะ กิมแซนะครับ ไทยเสียงเหล่ากงนะครับ ศาสตราลัทธิเต๋า มีที่มาอยู่แล้ว มีที่มาอยู่ อันนี้ก็ นีเล็กฮุกนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ นี่ครับ ก็ ป๋าไม่ไหวแล้ว <laughs> อายุแกมากแล้ว80 กว่าแล้วนะฮะ ก็ อยู่กับลูกกับหลานที่บ้านนะวันนี้มาเป็นไกด์พาแอดมานามาเนาะ เมียงไทยกง เทพแห่งความซื่อสัตย์เที่ยงตรงนะครับ โอ้ มีทุกเทพเลยที่นี่ เฮียงเทียง เซียงตีนะครับ นี่ เทพเจ้าผู้บันดาลความสำเร็จให้ ในหน้าที่การงานนะครับ โอ้โห มีกี่องค์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะ13 องค์ เทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้า โชคลาภนะครับ โอ้โห เทพเจ้าเยอะมากหัวเทาะเซียงซือนะครับ เทพเจ้าแห่งการเยียวยาหมอเทวดาเอาใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถมาขอได้นะครับ หัวซัว เซียนปอเทพเจ้าผู้ดูแลพระคัมภีร์โอ้ เป็นเทพเจ้าแห่งความรู้นี่เอง นะ แล้วก็ จูแซเนียนะครับเทพเจ้าแห่งผู้กำหนดดวงชะตา นี่ฮะผู้กำหนดเนาะ โอ้โหและอีกองค์ หนึ่งงอเยอะนะครับ เนีย เทพเจ้าผู้ดูแลอากาศ โอ้ดูแลอากาศนะครับ งั้นก็เป็นเทพเจ้าผู้ดูแลฝนหรือเปล่า เทพเจ้าผู้ประทานความสำเร็จนะเทียนโจ เซียเบาะนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนครับ นู่นด้านนู้นก็มีอีกนะ รอบบริเวณ แต่ป๋าเราไม่ไหวแล้ว80 กว่าแล้ว เอา ยังอุตส่าห์มานะป๋าเนาะ มาพาแอดมานามาเที่ยวนะครับทุกคน ครับทุกคนครับก็ นี่ ครับในน้ำมีปลานะฮะ ปลาอะไรปลาคราฟเหรอครับ ว่ายเวียน อยู่ตามน้ำอ๋อมีนกด้วยหากินปลา อ๋อตรงนี้เป็นที่หลบของเขานี่เองฮะดูสิ นะฮะออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อ๋อจะเป็นโพรงตรงนี้เขาหลบเนาะ ทำโพรงให้เขาหลบ โอ้ดูนก นกมากินปลาน้อย นกมากินปลาคาร์ฟนะฮะ ตัวน้อยด้วย ปึ๊บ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 หลบที่ไหนหลบที่ไหน มุบ ออกมาให้ชมหน่อยเร็ว ออกมาให้ชมหน่อย ไม่ต้องอาย มาเป็นดาราหน้ากล้องให้หน่อยสิ โอ้ขี้อายฮะขี้อายดูสิ ขี้อายมากเลย อยู่ข้างในนู้นนู้นนู้นยังไม่โผล่มา เขามีปลานิลด้วยนะฮะ มีปลานิลด้วย ไปแล้ว ดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่ ออกมาไหมออกมาไหม ออกมาไหม ออกมาไหม ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้วโอเค เขาอายครับไม่เป็นไร เขาอายเนาะ เรามาด้านนี้กัน เฟื้อชนทุกเชื้อหลักความเชื่อทุกศาสนา เสมอภาคถ้วน ได้ทำกินได้สร้างตัว จากรุ่นสู่รุ่นที่บากบั่นมั่นคง คนไทยเชื้อสายจีนจึงรวมตัวจัดสร้างอนุสรณ์ประวัติมังกรสยาม ที่เล่าขานตำนานและพัฒนาการระหว่างมนุษย์ คุณธรรมและแผ่นดิน ย้ำให้เห็นค่าของ พื้นแผ่นดินที่ให้กำเนิดนะขอไปจึงต้องเทิดทูนรู้บุญที่ได้อาศัย เมื่อศึกษาลึกลงไปในประวัติศาสตร์จีน ชนชาติเก่าแก่ที่สืบทอดตลอด ช่วง 5,000 ปี สั่งสมภูมิคิดธรรมะมากมาย เมื่อมาอยู่ใต้ร่มแห่งพระบรมโพธิสมภาร ก็นำคติคิดคุณธรรมเป็นเข็มทิศมุ่งหมายถวายเป็นพุทธบูชา เทวบูชาราชบูชาและพลเมืองที่จงรักภักดีตลอดไป พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรแห่งนี้สร้างขึ้นตาม ดำริของพล บรรหารศิลปอาชารัฐมนตรีคนที่ 21 เพื่อเป็นอนุสรณ์สัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบรอบ 20 ปี และเพื่อ เป็น แหล่งเรียนรู้ของผู้สนใจ เกี่ยวกับคุณธรรมในการดำเนินชีวิตคติ คิดคติธรรม ที่ชาวจีนได้ถ่ายทอดไว้แก่กันในการดำเนินชีวิต ครับด้านนี้ก็จะเป็นโอ้โห ท่ามวยนะต่างๆมวยปราบพยัคฆ์เส้าหลินโอ้ โอ้นี่คือท่ามวยเส้าหลินนะฮะ เยอะเยอะเยอะ นี่ครับทุกคน ก็จะมีท่าต่างๆ อ๋อทำจาก โลหะนะครับ ปึ๊บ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 